Hello สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมสงกรานต์วันนี้ผู้ชมนะฮะเรามาเล่น Minecraft ชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันกันต่อนั่นเองเนาะเนื่องจากว่าคลิปที่แล้วนะฮะ มีคนกดไลค์ตั้งแต่ตั้งเจ็ดคนนะทุกคนวันนี้ก็เลยมาเล่นร้อยวันเป็น part ที่สองนั่นเองเนาะซึ่ง part ที่สองนี้นะฮะจะอยู่ในระยะระยะวันที่ยี่สิบห้าถึงวันที่ห้าสิบนั่นเองเนาะโอเคฮะก่อนก่อนที่จะไปดูกันเนี่ยรบกวนนะฮะกดไลค์ให้กับคลิปนี้ให้ถึงประมาณหกไลค์นั่นเองเนาะผมจะมาทำ part ที่สามตอนนี้เองเราไปดูร้อยวันกันเลยไปเปิดมาวันที่ยี่สิบห้าก็พระอาทิตย์ตกแล้วนะฮะก็มาทดสอบ mod กล้องนิดนึงแต่ mod กล้องนี้มันไม่ work ก็เลยแบบก็นะก็รอ map โหลดเสร็จเพราะไม่งั้นเดินไปมัน lag แน่ๆนะฮะก็เลยขึ้นแล้วก็ไปนอนชึบชึบอ่ะเตียงอยู่นี่นอนแล้วก็วันที่ยี่สิบหกนะฮะผมได้ไป Nether ไปขุดทาง Nether ปรากฏว่าขุดไปขุดมาแล้ววางประตู Nether เสร็จก็คือจะหา biome ใหม่ๆนั่นแหละปรากฏว่าผมไปโผล่ที่ไหนรู้ไหมทุกคนคือขุดไปขุดมานะฮะผมดันเสลอไปเจอ map โหลดดิรอ map โหลดก่อน ขุดไปขุดมานะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะยืดผมดันเสลอไปเกิดบน Woodland Mansion ทุกคนก็คือจริงๆอะอยากจะหาทะเลแต่ว่าไปเจอ Woodland Mansion very good ก็ไม่มีอะไรมากก็กลับไปบ้านก่อนก็ปามาวันวันต่อมาแล้วนะก็มาปล้นอะไรของมันเนาะก็ทางขุดสมุดเอ้ยสู้แล้วก็ตาย ตัดมาที่บ้านนะฮะมันมืดพอดีด้วยก็เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดพอดีแล้วก็นอน ชืบวันที่ยี่สิบแปดนะฮะก็ไม่มีวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็จะมาหา เอ็น พี ซี ที่ขายสมุดเนาะซึ่งผมจะหาอินฟิผมจะหาเอ่อ Fortune แต่ได้ Mending หลังจากนั้นก็เลยทำฟาร์ม เอ็น พี ซี ต่อนะฮะนี่คือชึบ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 ไอฟาร์ม เอ็น พี ซี ตรงเนี้ยก็อ่ะก็แบบเนาะคือผมผมจะทำขยายพันธุ์ เอ็น พี ซี นะแล้วถามว่าไอ้เลขด้านล่างเป็นยี่สิบเก้าทำไมเลขด้านบนเป็นยี่สิบแปดเพราะว่าไอ้เลขด้านล่าง Data Pack อันเนี้ยมันนับวันที่ศูนย์คือวันที่หนึ่งก็เลย เออมันก็เลยแบบมันก็เลยวัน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 มันก็เลยห่างไปหนึ่งวันนะฮะตามตาม Minecraft กับตาม Data Pack เนาะก็ไม่มีอะไรมากก็เป็นบั๊กเล็กๆน้อยๆก็ไม่เป็นไรนะฮะก็ทำทาง เอ็น พี ซี นะก็คือให้มันห่างจากหมู่บ้านสามสิบบล็อกแล้วก็ล้อมล้อมรั้วล้อมอะไรไปนะฮะไม่ให้ เอ็น พี ซี มันหลุดออกมา ซึ่งอันนี้ก็กินเวลาทั้งวันทั้งคืนทั้งคืนของวันที่ยี่สิบแปดเลยนะฮะซึ่งก็ดู fast forward ภาพต่อไปนั่นเองอะชื่อเนี่ยคือขั้นตอนมันยุ่งยากฮะคือมันต้องห่างสามสิบบล็อกไม่พอแล้วมันต้องแล้วต้องทำทางไม่ให้ เอ็น พี ซี หลุดด้วยนะทุกคนถ้ามันหลุดแล้วมันตามยากนะฮะ นี่ดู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 คือใช้เวลานานจริงๆทุกคนกว่าจะทำอันนี้เสร็จนะฮะ อ่ะก็ถางอะไรนิดนึงตรงมันมันต้องอุดดินด้วย อ่าพอทำอะไรเสร็จก็ตัดขนแกะเอาไม้มาไม้อยู่ไหน ไม้จ๋า ฮัลโหลไม้อยู่ไหน อ่านั่นแหละเอาไม้มาแตกอะตอมแล้วก็โต๊ะครับครับเป็นเตียง ปึ๊บแล้วหลังจากนั้นก็เข้าฟาร์มฮะ กระโดด โอ้แหลกแหลกแหลกชึบจากนั้นก็เตียงมาวางปึ้ง ปึ้ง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 วางให้ครบฮะปรากฏว่าคราฟพอดีด้วยนะเตียงอ่ะโอ้ จากนั้นก็เริ่มระวังระบบน้ำต่อนะฮะซึ่งระบบน้ำนี้ก็ทุลักทุเลนิดนึงเพราะว่าพวกผมมีถังแค่ถังเดียวต้องตักต้องตักแล้วก็มาวางตักแล้วก็มาวางนะฮะ เออก็ใช้เวลาก็ใช้เวลาประมาณครึ่งวันในเกมนะฮะก็ก็จริงๆก็เสร็จจริงๆก็เสร็จไม่ก็เสร็จละ โอเค เอ็น พี ซี ก็ยังไม่แบ่งลูก หลังจากนั้นก็เริ่มย้ายน้องวัวน้องแกะนะ เพราะว่าน้องเริ่มแออัดละ แล้วก็ แล้วก็ย้ายเสร็จก็ ก็มืดพอดีเนาะ ก็ ก็กลายเป็นวันที่ยี่สิบเก้า แล้วก็นอน กลายเป็นวันที่สามสิบ ซึ่งวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ระหว่างวันที่สามสิบถึงวันที่สามสิบสี่เนี่ยก็ ทำฟาร์ม แก้ไขฟาร์ม อุดนู่นอุดนี่อุดนั่นให้มันสวยๆหน่อยนะฮะ แล้วก็แบบเพิ่งนึกออกว่าตัวเองอ่ะลืมอะไรไปสักอย่างเหมือนตัวเหมือนแบบผมเคยเจอ spawner ซอมบี้ใช่ปะ ก็เลยแบบนะฮะ นอนไปก่อน ชื่อปึ๊บ พอนึกขึ้นได้ว่าตัวเองอ่ะมี spawner ซอมบี้ก็เลยตักน้ำ ชึบชึบอ่ะฮะ แล้วก็ไปหา spawner ซึ่ง spawner มันก็อยู่ใกล้บ้านๆผมนี่แหละนะ แล้วก็ตัดไปตอนที่เสร็จเลยละกัน เพราะว่ามันยุ่งยากนะฮะ ชึบ ขุดออก แล้วก็ตัดมาตอนที่เสร็จนะฮะ ก็คือฟาร์ม spawner ซอมบี้นี่มีเป้าหมายก็แค่หาเลเวลเท่านั้นนะ ไม่ได้หาเนื้อซอมบี้ไปแต่อย่างใด มาซ่อม pickaxe นี่แหละนะฮะ วันต่อมาก็ไปไปบุก Nether แล้วก็ไป Woodland Mansion ต่อ ซึ่งครั้งนี้คือแน่นอนฮะ ผมไม่ชนะครั้งครั้งสองครั้งหรอก ตีมัน ตีมัน ตี ตี อ่ะ อันนี้รอดใช่ไหม เดี๋ยวทุกคนดูนะ เดี๋ยวทุกคนดูว่ามันว่าว่าหลังจากนี้จะรอดหรือเปล่า จืบเก็บของ ตี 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 โอ้ ใช่ฮะ ผมไม่รอดทุกคน ผมผมมีประกันชีวิตก็จริง แต่ผมก็โดนมันเฉาะหัว ตายนะฮะ โอ้ย ก็เลยมาทำฟาร์มอ้อยคลายเครียด แล้วก็ลงเหมืองเล็กๆน้อยๆก็เป็นวันที่สามสิบหกละไอ้วันนี้จะมาหา diamond นะฮะ ปรากฏว่าไม่เจออ่ะ มาเจอของอะไรไม่รู้ แล้ววันแล้วแล้ววันต่อมาก็มาเริ่มทำทางลงไปด้านล่าง ทำเอาผมเกือบตายเนี่ย ด้านล่างเนี่ย คือมันมันเป็นโพรงอ่ะทุกคน โอ้ ขุดลง หลังจากนั้นเราก็หาเพชรกันต่อในวันในวันในช่วงวันนี้เนาะก็คือแบบเพชรเราขาดแคลนมาก ผมนึกว่าขุดอย่างนี้จะไม่เจอเพชรแล้วนะ ขุดไปขุดมาก็เจอเฉยเลยนะฮะ แต่บอกแล้วไม่มี fortune ก็เลยได้แค่สองเม็ด ขุดไปขุดมาเริ่มเบื่อนะฮะ ก็เลยรีบขึ้นไปด้านบนดีกว่า ขึ้นมาด้านบนเสร็จก็คิดก็คิดอะไรออกแล้ว จะไปหาขุมทรัพย์สมบัติดีกว่า โดยการนอน แล้วก็เข้าประตู Nether อ่าทำทำของอะไรก่อน เข้าประตู Nether นะฮะ แล้วก็ไปหาสมบัติมา ซึ่งมันก็เกลือได้เพชรมาสองอัน แล้วก็ตัดมาที่วันที่สี่สิบเอ็ดนะฮะ วันนี้ผมจะมา enchant ของนั่นเอง ก็ไม่มีอะไรมาก วันนี้คือผมเพิ่งอัด ผมผมอัดใหม่ด้วย เพราะว่า อ่าฮะ แล้วตัดมาวันที่สี่สิบสองก็จะมาลง ลง Woodland Mansion ต่อเนาะ ซึ่งครั้งนี้ก็ก็ลำบากเหมือนเดิมนะฮะ เพราะตัวนี้มันตีแรงมากเลย เอื้อ โอ้ยผมผมที่ทนไม่ไหวก็เลยครับโล่แล้วมาบุกต่อ ก็เป็นวันเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าเป็นตอนเมื่อคืนละ ซึ่งคืนนี้ก็คือแบบได้ achievement ด้วยนะ not today thank you loot ของดิ อ่า เกลือ แต่ก็ไม่เกลือเท่าไหร่เพราะมี name tag เซ็งๆก็เลยกลับบ้านฮะ พอกลับมาบ้านเสร็จก็ของมาเก็บ เออ มันก็เนาะ ได้ของมาแค่นี้ก็บุญแล้วฮะ จากนั้นวันที่สี่ สี่สิบสาม ก็เริ่มทำฟาร์ม monster เลย เพราะรู้สึกว่าไม่ไหวละ รู้สึกว่าแบบเลเวลมันได้ได้น้อยละ ก็เลย fast forward ภาพไปเลย คือฟาร์ม monster นี่คือใครใครก็ต้องรู้อยู่แล้วนะว่ามันสร้างยังไง มันสร้างง่ายมาก ก็ก็ดู fast forward ภาพแล้วกัน ผมต่อขึ้นมาประมาณ ยี่สิบสาม บล็อก ต่อไปสี่ทิศ ทิศละแปดบล็อก อะไรประมาณเนี้ยนะโคตรง่าย เนี่ยแบบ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  แล้วก็ต่อสี่บล็อกเสร็จก็ต่อสูงต่อฐานขึ้นมาอีกสองบล็อก วางวางแพลตฟอร์มให้ monster เกิดอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ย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 ฟึบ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  เนี่ยทุกคนมันสร้างง่ายจริงๆนะไอ้ฟาร์มเนี้ยทุกคนผมว่า เนี่ย มันแบบเอาจริงๆนะคือฟาร์มฟาร์มนี้คือมันเป็นฟาร์ม monster ที่สร้างง่ายที่สุดและประหยัดงบที่สุดแล้วนะฮะ แต่อนาคตคือผมจะทำฟาร์ม monster ที่โหดที่โหดมากๆเหมือนใน Survival แล้วกัน แต่ตอนนี้คือยังยังไม่มีงบอ่ะ ก็เลยก็เลยทำได้แค่นี้ไปก่อนนะฮะชึบชึบชึบวางหินไปเลย แล้วก็วางหินนะ ปรากฏว่าวางไปวางมาเนี่ย ของผมไม่พออ่ะ ดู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 ต่อไป นี่นี่เนี่ย คือผมเตรียมของมาครบครบนะ แต่ว่าหินกับหินกับไม่มีหินกับไม่มีท็อตก็เลยลงไปด้านล่างทำเอาเกือบตายนะฮะ ครับของอะไรเล็กๆน้อยๆ อ่าฮะ ก็วันที่สี่สิบสามอยู่แล้วก็นอน ชึบ กลับเข้าสู่วันที่สี่สิบสี่ วันที่ สี่สิบสี่ นี้นะฮะ มันก็มันทำฟาร์ม monster ต่อนะ ซึ่งฟาร์มนี้มันยังไม่เสร็จเนี่ย มันยังไม่เสร็จก็ ก็เลยมา ก็เลยมาทำหลังคาให้มันอย่างเงี้ย ปูหลังคานี้ก็เพลิน ก็เพลินดีนะ เพราะว่าเสียงไม้มันวางเพาะหูดีนะฮะ คือแบบ เออ มันก็ มันก็เพลินใช้ได้เลยนะ แต่ถ้า แต่ถ้าสร้างเยอะมันจะไม่เพลินนะฮะ ชืบ จากนั้นก็ปักท็อต โอ้โห มัน The Flash จะชัดเลย ลงมาด้านล่าง ตกแต่งฟาร์ม เอ็น พี ซี นิดหน่อย เพราะ เอ็น พี ซี มันไม่เห็นเตียง ก็เลยวาง slab ละกัน แล้วก็ นอน จะนอนอย่างเงี้ย โอเค นอนแล้วตัดมาวันที่ สี่สิบ สี่สิบห้า นะฮะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรก็มาตกแต่งฟาร์ม เล็กๆน้อยๆ ก็ ก็เนาะ ไม่มีอะไรฮะวันนี้ มอพอมาค่ำเสร็จก็ ก็นอน ไม่มีอะไรจริงๆวันนี้ วันที่ สี่สิบหก นะฮะ วันนี้ก็มา ก็คิด ก็นึกอะไรออกว่า ว่าเราลืมลาก เอ็น พี ซี อีกตัวหนึ่งนี่หว่า ก็เลยแบบไปเตรียมของอะไรเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ลากมาได้ทุกคน เพราะว่าไม่อยาก ไม่อยากเอามาใส่ เพราะว่ามันไม่จำเป็น แล้วก็นอนฮะ วันที่ สี่สิบ สี่สิบเจ็ด วันนี้ก็มาหาสมุด Mending ไม่ใช่มาหาสมุด Fortune ต่อ แต่ได้ Infinity ซึ่งผมทุบประมาณ สิบ กว่าครั้งอ่ะ อันนี้คือไม่เกลือถ้า Mending Mending เกลือกว่านี้นะฮะ ออกไปดิ วางตัวเนี้ย ปึ๊บ มานี่ มานี่ Fortune เรียบร้อย ทุ่มสุดตัวฮะ แลกให้หมด ชึบ โอเค วันที่ แล้ววันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็มาทุบไม้นะฮะ แล้ววันเดียวกันนี้ก็ไปหา Netherite ก็ ก็เจอ Netherite มานะ ก็ ก็ได้อยู่แหละ โดยวิธีหาก็แค่ขุดลงไปด้านล่าง วะ นี่ผมขุด วาย สิบเอ็ด นะฮะ ขุดมาตรงนี้ทางใดทางหนึ่งนะฮะ เอามีทองก็ขุดทองดิฮะ ต้องการทองอยู่ โอเค ขุด คือเอาง่ายๆอ่ะ ขุดไปที่ใดที่หนึ่งให้สุดมือ จากนั้นก็เอาเตียงมาชึบ ปึ๊บ อันนี้คือวางผิดไม่ได้ มันมันต้องต้องวางเตียงให้สุดเหมือนกัน วางเตียงให้สุดขอบอย่างนี้ วาง slab อย่างนี้ ไม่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 ใช่อย่างนี้ ขุดไปเก็บเตียงก่อนเสียดาย ปึ๊บปึ๊บ วาง slab แล้วก็คลิกเตียง อ่ะ ใช้วิธีนี้แหละผมได้ netherite มาสี่ในได้ netherite มาหนึ่งก้อน แล้วก็อัปเกรด pickaxe เรียบร้อย ไม่พอผมมี fortune แล้วก็อัปเกรด fortune ไปอีก ท่านผู้ชมคนเดาๆได้นะว่าหลังจากนี้ผมทำอะไร ผมเอา pickaxe อันเนี้ยไปลงเหมืองและเจอเพชร ซึ่ง fortune ไม่ทำงานได้ไหมเม็ดเดียว เฮ้อ แล้วก็วันต่อมาวันที่ห้าวันที่สี่สิบเก้าก็เจอก็เจอเพชรอีกแล้ว นี่ทำเอาผมเกือบตายอ่ะ เออ วันในเหมืองมันก็ไม่มีอะไรให้ขุดละ ก็เลยต้องกลับบ้านแล้วนะฮะ วันที่ สี่สิบเก้าก็มาเอ่อ มาตกแต่งบ้านเล็กๆน้อยๆเอา glowberry มาปลูกนะฮะ ซึ่งผมบอกเลยนะผมชอบ glowberry มากอ่ะ เนี่ย ดูดิ วันที่สี่สิบเก้าก็ไม่มีอะไรนะฮะ ก็เจอ เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี มันออกลูกด้วยนะฮะ นี่ ผมจะผลักมันลงละ แต่มันก็ไม่ลงสักที ผมก็เลยเอ่อนอน แล้วก็วันที่ห้าสิบนะ นอนวันที่ห้าสิบนะคะ ก็ เอ็น พี ซี ตัวนี้มันยังไม่ไปไหนอะคือ คือต้องลากลงมันให้ได้ก่อนนะ เอาเป็นแต่ก็เป็นว่านะฮะ ก็คือผมผมแก้ระบบฟาร์มนี้เสร็จเรียบร้อยเนาะ ก็ ก็ละ ก็ลากมันลงดิ จึ๊บ ชึบ ก็เป็นว่าสำหรับสำหรับร้อยวัน part นี้ก็ไว้เท่านี้ผู้ชมนะ ใครชอบ อ้าว ตกทำไมเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นขึ้นขึ้นก่อน ขึ้นก่อน ขึ้นก่อน ตรงนู้น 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 ชึบ ขึ้น อึบ อึบ ขุดออกแป๊บ ปึ๊บ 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 เอาละทุกคนสำหรับร้อยวัน part นี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ผู้ชมนะ ใครชอบคลิปร้อยวันแล้วก็รบรบกวนนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยกันท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ร้อยวันคลิปหน้า แล้วเจอกันบ๊ายบายท่านผู้ชมนะฮะ ถ้าคลิปนี้มันถึงหกไลค์นี้ผมจะทำร้อยวัน part ที่สามต่อนั่นเองเนาะ ซึ่ง part ที่สามนี่ผมอาจจะไปหามังกรไม่ก็อาจจะลงเหมืองนะ เจอกันใหม่บ๊ายบายครับ